มันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลยแต่เอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเือเราก็ยังมัวพระมาณเหมือนกับว่าเราจะไม่ตาย หรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วงคงจชเพลือ,อย่างไงถึงมัวเพลิดเพลินมัวกินมัวเล่นมัวสนุกสนานแข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงชิงดีชิงเด่นถ้ามันยังมีความรู้สึก่าบนี้คนน่าเสียดายชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพรอพุทธ